เปรียบพ่อแม่เช่นโคมทองส่องชีวิต ช่วยชี้ทิศช่วยนำทางช่วยสร้างสรรค์ มอบความรักให้ความรู้ชูชีวัน ลูกจะหมั่นกตัญญูรู้คุณเอ่ย เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติเปิดคลิปธรรมะ รับฟังรับชม เพื่อร่วมบุญร่วมกุศล ทำความดี ในยามค่ำคืนอากาศค่อนข้างเย็นในวันนี้ กุศลและความดีถ้าพื้นฐานคนเราเป็นคนคิดกว้างมองไกลใฝ่ดี ก็สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งที่ดีได้ง่าย จดจำได้ง่ายและนำไปปฏิบัติได้อย่างง่ายดาย และสำคัญเมื่อผู้ได้ศึกษาธรรมก็ย่อมได้ผลประโยชน์จากการปฏิบัติธรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม เข้าทำนองว่า ยามป่วยช่วยให้หายยามหน่ายช่วยให้รัก ยามพลัดพรากช่วยให้พบ ยามประสบข้อหามนามร้าย ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ หรือจากวิกฤตให้เป็นโอกาสนั่นเองท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัว ที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมทั้งหลายฟัง เพื่อจะเติมเสริมแต่งความคิดสติปัญญาหรือแม้กระทั่งเป็นกำลังใจให้ตัวของเราเองเพราะสุดท้ายคนที่รักตัวเรามากที่สุดก็คือตัวเราเมื่อเรารักตัวเราเราก็พร้อมที่จะดูแลแก้ไขปรับปรุงและ สร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเราให้ดียิ่งขึ้น วันนี้เสนอเรื่อง อานุภาพ ความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาอยากได้ โลกใบนี้อยู่ด้วยความรัก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่ด้วยการสงเคราะห์อยู่ด้วยการเกื้อกูล อยู่ด้วยการถ้อยทีถ้อยอาศัย ต้นไม้ ก็อาศัย นก หนู สัตว์ทั้งหลาย มาจับที่กิ่งไม้ใบไม้ บางประเภทก็ทำรังนอน บางชนิด ก็อาศัยมากินผลกินดอกกินใบ หรือใช้เป็นร่มเงา นั่นก็เพราะความรักที่มีเกื้อกูลกัน สายลมแสงแดด ก็รักที่จะเกื้อกูล ที่จะทำให้ธรรมชาติอยู่ดีมีสุข เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยการเกื้อกูลอยู่ด้วยความรักก็มีความสุขมีความสงบร่มเย็น อานุภาพของความรักท่านผู้ชมทั้งหลายโบราณตรัสว่า รักกันมีแต่ได้ ชิงชังกันมีแต่เสีย อานุภาพของความรัก หนึ่ง ทำให้คนมีน้ำใจต่อกัน คนที่รักกันปรารถนาดีต่อกัน จะไม่แล้งน้ำใจ จะไม่เป็นคนเห็นแก่ได้ ไม่เห็นแก่ตัว พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อน สงเคราะห์เพื่อน หรือคนที่อยู่รอบข้าง เช่นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมโครงการกิจกรรมน้อยใหญ่ แม้กระทั่งเพื่อนที่อยู่ร่วมชุมชนเดียวกัน ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อ ความเผื่อแผ่ การแบ่งปัน เป็นสิ่งจำเป็นสำคัญ น้ำใจเขา น้ำใจเรา เรามีน้ำใจต่อคนรอบข้าง คนรอบข้างก็จะมีน้ำใจตอบแทนคืนเราอย่างแน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลาย ประการที่สอง เราจะมีมิตรภาพ คำว่าเป็นมิตรเนี่ย แน่นอน มีมิตรดีกว่ามีศัตรูแน่นอน เพราะว่ามีมิตรมันมีแต่ได้ ได้ให้เกียรติ ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการชื่นใจ ได้รับความปลอดภัย เพราะเรามีมิตรภาพ ได้รับการช่วยเหลือหลากหลายวิธี ได้รับการสงเคราะห์ที่มากมาย จากคนที่รักกัน เมื่อคนรักกันก็จะมีไมตรีช่วยเหลือกัน ต่อมันเมื่อรักกันแล้วจะได้ความรู้ คนที่รักกันจะแนะเรื่องที่ดี เป็นประโยชน์ เป็นสาระ นำมาซึ่งการพัฒนางาน พัฒนาอาชีพ หรือสร้างรายได้ หรือสร้างชื่อเสียงเกียรติยศให้เกิดขึ้น ในหน้าที่กิจการงานน้อยใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานรองที่จะเข้ามาในชีวิตเรา ความรู้ก็จะเติมเต็ม ความสามารถก็จะตามมา เมื่อรักกันแล้วก็จะมีความสามารถ เมื่อมีความรู้ความสามารถจะควบคู่กันมาท่านผู้ชมทั้งหลาย สามารถทำงานได้ สามารถประสานงานติดต่อนะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ทำกิจกรรมร่วมกับคนได้เป็นอย่างดี เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล เรียกว่ามีความสามารถ ความรักทำให้เกิดการได้สิ่งของตอบแทน แน่นอนคนรักกัน เขาไปประชุมบ้าง ไปสัมมนาบ้าง ไปอบรมบ้าง ไปทัศนศึกษา เขาคิดถึงเรา เมื่อคนรักกัน ก็จะมีของมาฝาก ของฝากอาจจะไม่จำเป็นต้องราคาแพงท่านผู้ชมทั้งหลาย คำว่าน้ำใจเนี่ย มันมากกว่าราคาที่ของซื้อให้ อาจจะเป็นของกินนะ อาจจะเป็นผ้าผูกคอนะ เป็นปากกา เป็นพวงกุญแจนิดๆหน่อยๆ โอ้ยมันเป็นคุณค่าทางจิตใจท่านผู้ชมทั้งหลาย คนรักกันก็ฝากกันไปเที่ยวทางเหนือดอยสุเทพเนาะ มีของมาฝาก ชื่นใจท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาอานุภาพของความรักเกิดการช่วยเหลือกัน ช่วยเขาเขาช่วยเรา เราอย่าคิดแต่ว่าคนอื่นต้องมาช่วยเรา เราต้องลุกไปช่วยเขา สละทรัพย์ไปช่วยเขา นะฮะไปอยู่เป็นเพื่อนไปให้กำลังใจคำว่าช่วยเหลือเนี่ยใช้ได้หลากหลายวิธีไม่ใช่เฉพาะสิ่งของ ไม่ใช่เฉพาะวัตถุเท่านั้นไม่ใช่เฉพาะเงินตราเท่านั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย ไปเป็นมิตรข้อทำนองไปให้เห็นหน้า ไปพูดคุยไปเจรจาแสดงความเห็นใจแสดงความเข้าใจ ก็เป็นความสุข เพียงแต่มีคนเป็นห่วงเป็นใยถามไถ่บ้าง เขาก็มีความสุขแล้วคนรักกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาอานุภาพของความรักคือได้ความเป็นพี่เป็นน้องโบราณบอกว่ารักกันเป็นพี่ดีกันเป็นน้องปรองดองเป็นมิตรใกล้ชิดเป็นญาติ รักกันเป็นพี่เป็นน้อง บ้าน ทางภาคอีสานเพิ่นว่าเป็นเสี่ยวกัน คำว่าเป็นเสี่ยวกันนี่ก็คือรักกันเคารพกันเป็นพี่เป็นน้อง อายุอาจจะได้เรียกกันหรือลักหลั่นกันบ้างนิดหน่อย เป็นคู่เป็นมิตรสหายหรือเป็นเพื่อนซี้ ไว้วางใจรักกัน ช่วยเหลือกันไม่เบียดบังกันไม่ทำร้ายกันไม่กลั่นแกล้งกันคนที่รักกันเขาจะไม่ทำร้ายกัน จะไม่กลั่นแกล้งกันจะไม่ดูถูกกัน จะปกป้องเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนสงเคราะห์เพื่อน เพื่อให้เพื่อนนั้นดีขึ้นในทุกๆด้านแม้ด้านอารมณ์สังคมสติปัญญา รายได้ชื่อเสียงเพื่อนพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่รักกันพร้อมที่จะทุ่มเทให้ เพราะฉะนั้นรักกันจะได้ความเป็นพี่เป็นน้องเป็นมิตรเป็นสหาย ความรักทำให้เกิดกิจการ คำว่ากิจการก็เช่น เพื่อนเขาทำธุรกิจเช่นร้านอาหาร พอเราไปหาเพื่อนไปคุยกับเพื่อนเพื่อนก็จะแนะนำ แต่เราก็ต้องมีความชอบ มีความรักหรือมีความอยากจะทำกิจการเกิดการเรียนรู้เพื่อนก็จะแนะจะนำหาช่องทางว่าชอบอาชีพอะไรเพื่อนก็จะคุยเสนอแนะบอกชี้ช่องทางให้ว่าควรเรียนรู้เริ่มต้นยังไงในอาชีพเช่นนี้ เกิดกิจการเกิดวิธีที่จะสร้างรายได้เพราะคนรักกัน ก็อยากให้เพื่อนมีโอกาสมีรายได้มีกิจการมีงาน อ่า มีงานพาร์ทไทม์คืองานนอกเวลางานประจำเพื่อจะมีรายได้เสริมมีรายได้เพิ่มเติมเพราะบางทีรายจ่ายมันเยอะท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องมีรายได้เข้ามาหลายๆทางเพื่อจุนเจือครอบครัวให้ บริหารไปในทิศทางที่ดีได้งาม เพราะฉะนั้น คนรักกันแล้วก็จะมีโอกาสดีๆ โอกาสเจอคนที่ประสบความสำเร็จ โบราณว่าอยากสำเร็จสิ่งใดให้คบหากับบุคคลเช่นนั้น หรือภาษาบาลีว่ายังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้น แน่นอนท่านผู้ชมทั้งหลายเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็เรียนรู้ดูศึกษาจากคนที่เขาประสบความสำเร็จ อาจจะด้วยการอ่านศึกษาประวัติศึกษาแนวคิด ศึกษาการทำงานอาจจะเป็นวิดีทัศน์อาจจะเป็นข้อเขียนเป็นบทความเป็นหนังสืออัตชีวประวัติสามารถเรียนรู้ศึกษาได้ในหลากหลายโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันยุคไอทียุคโซเชียล ซึ่งจะมีข้อความรู้ของคนที่ประสบความสำเร็จมากมายก่ายกอง เพื่อนที่ดีก็จะพูดให้เราฟัง แนะให้เราเห็น และก็พาเราเรียนรู้เพื่อจะสร้างโอกาสท่านผู้ชมทั้งหลายโอกาสเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเอง แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะสร้างโอกาสคือเรียนรู้ ต้องยอมเดินออกจากบ้าน เพื่อไปหาประสบการณ์ เพื่อไปหาวิธีคิด เพื่อไปหาจุดประกายของชีวิตหรือเขาเรียกไปหาไอดอล คือต้นแบบต้นอย่างหรือตัวอย่างที่ดีๆ เพื่อนำมาสร้างโอกาส ให้เราได้พัฒนางานพัฒนากิจกรรม พัฒนาสินค้าที่เราขายอยู่ พัฒนางานที่เราทำอยู่พัฒนากิจกรรมที่เรากำลังดำเนินการอยู่ ให้ดีมีคุณภาพยิ่งขึ้นไป ก็อาศัยความคนรักกันนี่แหละท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อมาคนที่รักกันมีอานุภาพคือ จะให้อภัยกัน แม้จะผิดพลาด เพื่อนกันพี่น้องกันเพื่อนร่วมงานญาติกัน รักกัน ก็ต้องให้โอกาสเพื่อน อย่าทำร้ายโอกาสเขา เขาผิดพลาด จงให้กำลังใจ เขาผิดพลั้ง จงให้ ขวัญและกำลังใจเขาลุกขึ้นก้าวเดินต่อไป เพราะคนที่ท้อแท้ ล้มเลิก เขาจะไม่มีโอกาสพบความสำเร็จ แต่คนที่ไม่ล้มเลิก แม้จะท้อแท้ได้ลุกขึ้นใหม่ ตั้งต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่หนักแน่นและมั่นคงมีเป้าหมายชัดเจน เราก็จะประสบความสำเร็จในการเรียน ในการทำงานในการทำกิจกรรมในการบริหารครอบครัวหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็จะนำตัวเราไปสู่ความสุขความสำเร็จได้อย่างไม่ยากจนเกินไป เพราะฉะนั้นความรัก เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมอยู่ด้วยกัน ทำให้ครอบครัวอบอุ่น ทำให้หน่วยงาน เกิด ประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล ในการทำงานบรรลุวัตถุประสงค์กิจการธุรกิจ ก็มีกำไรหรือขยายกิจการได้ก็อาศัยความรักของพนักงานหน่วยงานฝ่ายบริหารทุกฝ่ายร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการให้เป็นไปด้วยดีก็มีความรักเป็นเป้าหมายมีความรักเป็นตัวหล่อหลอมให้คนเรารักกันช่วยเหลือกันเพราะรักกันมีแต่ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอเจริญพรท่านผู้ชมทั้งหลายแสดงความรักหรือสร้างมิตรภาพให้มากที่สุดเท่าที่จะได้แม้บางเรื่องแม้บางครั้ง เราอาจจะไม่พอใจบ้างนิดๆหน่อยๆแต่บางทีการจะทำงานใหญ่คิดการใหญ่ก็ต้องมองข้ามจุดเล็กๆนิดๆหน่อยๆบ้างเพื่อที่จะหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้มันเกิดขึ้น ขออนุโมทนาบุญเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนขอให้ความรักเบ่งบานในใจของท่านและก็เบ่งบานกับคนที่อยู่รอบข้างตลอดถึงเพื่อนมิตรสหายและคนในครอบครัวให้ความรักขับเคลื่อนไปข้างหน้าให้ความสำเร็จเกิดขึ้นมีความสุข เจริญพรทุกท่านทุกคน